ผมห่วงคืนมากกว่าห่วงนกครับนกนี่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยก็ยังได้ครับแต่คืน <laughs> ตอนมืดๆนี่แกะยากนะครับขี้เกียจแกะ แต่2 นาทีแรกแต่ว่าอ้อมเป็นโมงนะครับ ต้องตัด โอ้ลงแต่2 นาทีแรกเห็นในคลิป ผมก็จะเปิดให้ดู ผมก็จะ ตั้งแต่ปล่อยตัว โอ้ยสุดยอดครับตัวนี้ กว่าจะติดครับนี่ครับ ดูอากาศครับเกือบมืดแล้วนะครับ นี่ครับ กว่าจะติดนะครับ ลงตั้งแต่2 นาทีแรกแต่ว่าอ้อมเป็นชั่วโมงนะครับกล้องให้จะตัดนะครับ แต่เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเสียงนี่สุดยอดนะครับ แต่เสียงกุกโกกยังไงไม่รู้ โอ้ลงตั้งแต่2 นาทีแรกเห็นในคลิป ผมก็จะเปิดให้ดูนะ ผมก็จะ ตั้งแต่ปล่อยตัวนะครับ เสียงมันจะโกกๆนะครับตัวนี้ โอ้ยอมครับยอม ในความ ฉลาดของเขานะครับ กว่าจะเข้ามา หาตัวนกได้นะครับโอ้โห เล่นเป็นชั่วโมงครับกล้องตัดแน่นอนแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูนกก่อนเนาะ ไม่ยอมนะครับไม่ยอมเข้าเลยครับ มาส่วน อยู่ส่วนตรงนั้นครับอยู่แถวนั้นครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปเอานกมาดู หมายนี้ยิ่งเป็นหมายหลิวด้วย ยิ่งเป็นหมายหลิวนะครับหมายนี้ เกือบมืดแล้วครับดูแสงตะวัน ทำดีมากชม โอ้กล้องไม่ตัดครับ กล้องไม่ตัดนะครับมีให้ชมแน่นอนครับ มีคลิปให้ชมแน่นอนครับว่ามันเข้าแบบไหนครับติดแบบไหน กล้องไม่ตัดนะครับโอเคนะครับ สวยงามครับ แกะนี่ยุ่งนะจริงๆต้องเอานกก่อนนะครับ ผมห่วงคืนมากกว่าห่วงนกครับนกนี่ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยก็ยังได้ครับ แต่คืน <laughs> ตอนมืดๆนี่แกะยากนะครับขี้เกียจแกะ เพราะว่ามีคลิปให้เห็นอยู่แล้วนะครับ คืนสำคัญกว่า นกเฉลยว่ากันทีหลังครับ โอ้ดูนี่ก่อนนะ โอ้ ปล่อยให้บินตั้งนานครับ <laughs> มัวแต่แกะคืนครับ มัวแต่แกะคืนนี่ครับ ดูการติด นิ้วนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับก้อยใหญ่โอ้โห ติดนิ้วนะครับ เนี่ยมีหน้ามัน แกะคุณเล่นอีก <laughs> อ่ะ ให้ดูชัดๆนะครับ ชวนชมทำดีมากนะครับ พาเด็กพาน้องมาฝึกนะครับวันนี้ นี่ครับดูบรรยากาศครับ โอ้เกือบชั่วโมง หมายทุ่งหมายนาครับเยอะแยะนก หมายทุ่งหมายนาครับเยอะแยะนก เสียงมันจะโกกๆนะครับตัวนี้ ดีไม่ดีน่าจะเป็นหลิวตันที่ว่าอาจารย์ทองสุขเคยไปตามนู่นครับเสาโน้นครับ เพราะว่าเสียงคุ้นๆมากนะครับ มันบินมาตรงนู้นด้วยนะครับบินมาจากตรงนู้นนะครับนี่ครับ คุณซิ่งครับติดตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ นี่ครับ กว่าจะโฟกัสได้ ไปแกะเล่น ไปแกะเชือกนั่นเล่นตั้งนานครับ คุณซิ่งติดนิ้วนะครับติดนิ้ว ทีมงานเท่านั้นแล้วก็ ท่านที่ว่า นำนกของผม แบ่งนกของผมไปนะครับผมถึงจะทำให้นะครับ ให้รับทำทั่วไปนะครับ สำหรับท่านที่ว่า แบ่งนกของผมไปนะครับนกสายของผมและก็ทีมงานเท่านั้นนะครับที่ผมจะรับทำคุณซิ่งนะครับ ขี้เกียจทำนะครับ ติดนิ้วล็อกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะคูณแกะอะไรก่อนนะครับ คลิปไม่ตัดด้วยนะครับโอ้โหได้คลิปสวยเลยครับ กว่าจะเข้าครับดูครับแข้งขาใหญ่ตัวนี่ปานกลางครับตัวไม่ใหญ่นะครับแต่เสียงโกกครับ โกกกากโกกกากครับ ลงตั้งแต่หันหลังหาแล้วนะครับ1 นาที2 นาทีแรกนะครับลงครับ แต่บนนานครับโน่นครับ อยู่แถวโน้นครับไปมาไปมาแถวนี้ครับกว่าจะขึ้นหา ชวนชมก็หยุดเล่นไปเป็นช่วงเป็นช่วงจนเบื่อครับเล่นจนเบื่อนะครับ แต่วิธีการ เก็บของเขาก็มีนะครับ จนได้เฉลยตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับรหัสเฉลยตัวนี้ก็404น่าจะเป็น404นะครับเฉลยตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่403น่าจะเป็น404นะครับเฉลยตัวนี้หูสวยครับสวย น่าจะเป็นหลิวนะครับตัวนี้น่าจะเป็นหลิว ดูครับ ลายปีกครับแตกง่ามแตกอะไรสวยนะครับดูครับ สวยครับ ดูครับมันไม่ค่อยกล้าเพราะว่านี่ครับช่วงนี้มันนกมันเพิ่งถ่ายขนเนาะ เริ่มถ่ายขนเริ่มอะไรเดี๋ยวผมก็จะ รีบทำคลิปให้จบๆเนาะ จะมืดแล้วนะ อู้ ตะเกียบแข็ง แข็งไม่ชิดมากนะครับ ผมว่าตัวผู้ครับยังไงก็ตัวผู้ดูแล้ว ยังไงก็ตัวผู้ ดุครับ ผมคิดว่ามันไม่มาแล้วนะ เห็นมัน คูมันอะไรตอนแรกที่มานะครับโอ้ยชวนชมก็เล่นในกล่องครับป๊าด คูตั้งแต่ตรงนู้นครับ ผมก็คิดว่ามันไม่มาแล้วนะครับที่ไหนได้ ปล่อยหางมาทันทีเลยนะครับ รวดเร็วทันใจ เพราะมันขันมาตั้งแต่ อยู่บนรถนะครับชวนชม นะครับก็จะเก็บก่อนครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ต่อนกเขากับชวนชมครับเอาเด็กใหม่มาฝึก อยู่ตรงข้างนู้นครับ ลูกรถบดครับเอาลูกรถบดมาฝึก ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ ส่วนใครที่ถูกใจนะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมก็จะ หา นกดีๆหาเฉลยดีๆสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ต่อให้ท่านได้ชมได้ติดตามนะครับใครที่ว่า ชอบผมทำคลิปแบบไหนสไตล์ไหนก็บอกมาได้นะครับผมจะพยายามทำคลิปให้ สนุกสนานดูน่าดูน่าชมที่สุดนะครับ เพื่อให้ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมผ่อนคลายคลายเครียดครับอยู่ที่บ้านสบายๆนะครับไม่ต้องออกต่อนะครับเดี๋ยวผมจะออกต่อให้ท่านดูเอง <laughs> ง่ายๆเนาะ บางท่านบางคนก็แก่แล้วนะครับแก่ชราก็ ไม่รู้ ว่าจะไปต่อแบบไหนละ ปวดเมื่อยขาไปหมดแล้วครับ <laughs> ก็ต้อง นอนดูนอนอะไรที่บ้านครับเดี๋ยวผมจะออกต่อให้ดูเองไม่ต้องห่วงครับ มีตัวดีๆสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ติดตามแน่นอนครับอีกหน่อยผมจะมีสายพะเนียดให้ ชมแน่นอนครับกำลังนำเข้า นกอยู่นะครับและกำลังทำพะเนียดอยู่นะครับให้ช่างทำพะเนียดอยู่นะครับ ว่าจะเป็นสายป่านะครับสายป่า บ้างเมืองบ้างครับเมืองส่วนมากจะเป็นส่วนน้อยนะครับช่วงนี้ เพราะอายเขาเกียดไปเฝ้าเสาไฟฟ้านะครับ <laughs> หน้าบ้านเขาอายเขาก็จะเป็นสายเมืองสายอะไรไปนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูได้ติดตามกันตลอดนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่เก่งคนเมืองแพร่นะครับขอบคุณครับ